สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเปลี่ยนแบต ของ APC รุ่น back-UPS 625 นะครับรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ รุ่นนี้ก็สามารถทำ Battery backup และ มีระบบป้องกัน ฟ้าผ่าด้วยนะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับตำแหน่งที่เราจะต้องถอดออกก็คือจะมีหัวสกรูอยู่ทางด้าน 1 2 3 4 ครับ โดยเราใช้ไขควงหมุนไปทางด้านซ้ายนะครับ ไปที่ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ โอ เคในการถอดฝาหลังนะครับอย่าลืมถอด ตัวนี้ด้วยนะครับขั้วสายชาร์จแบตเตอรี่นะครับแล้วหลังจากนั้นก็เปิดฝาขึ้นมาเลยนะครับ โอเคเมื่อเรางัดขึ้นมาแล้วนะครับ จะได้ ต่อไปเราก็ต้องมาถอดขั้วแบตของ เห็นไหมฮะ เราก็ต้องถอดขั้วแบตเตอรี่ ของขั้วลบและขั้วบวกออกนะครับ โอเคเมื่อถอดขั้ว ลบขั้วบวกออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูซิว่าใช้แบตเตอรี่ขนาดไหนนะครับ เป็นแบตเตอรี่ของ 17 โวลต์ 7 แอมป์นะครับ เดี๋ยวเราไปหาก้อนใหม่มาเปลี่ยนแทนนะครับ โอเคตอนนี้เราได้ตัวใหม่มาแล้วนะครับ รุ่นที่มีแอมป์โวลต์เท่ากันนะครับ ลองมาเปรียบเทียบดูนะครับ ตัวเก่าโอเคมีไซส์ที่ใกล้เคียงกันนะครับ เราก็เอาตัวใหม่เข้าไปแทนได้เลยนะครับผม โอเคเมื่อใส่ขั้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปิดฝาประกบด้านหลัง ให้เรียบร้อยได้เลยนะครับ โอเคเมื่อปิดฝาประกบแล้วครับ ก็ขันน็อตทั้ง 4 ตัวนี้เข้าที่เดิมให้เรียบร้อยนะครับผม โอเคแล้วคราวนี้เราจะมา test กันก็อย่าลืมเสียบปลั๊กตัวนี้ เพื่อให้ระบบครบวงจรนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาลอง test นะครับว่าแบตเตอรี่สามารถใช้งาน ได้ไหม โอเคมีแบตเตอรี่นะครับ โอเค คราวนี้แบตเตอรี่ก็สามารถใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้จัดทำด้วยนะครับ สวัสดีครับ